ถ่ายวิดีโอไว้นะ ถือเฉย
อ้าวไปไหนล่ะ ก็กดที่กล้อง อ๋อ มันมองไม่เห็นนะพี่
มันจอมันไม่เห็นเฉยแต่มันถ่ายได้อยู่
ต้องซูมไหมอ่ะไม่ต้อง อ๋อโคตรแรงอ่ะ สะบัดจิบหายเลย
มันไกลอะเลย อือหือ
อ๋อโคตรแรงอ่ะแม่งสุดยอด
อืม
ดิฟ ได้
อืม แรงจริง อืม
กัดไม่ได้เอากัดได้กัดได้
มองไม่เห็น
ติดตามมาครับนี่คนบังคับคนบังคับ
ทำโดย
จะทำโดย คนอวดผี
แรงจริง
มาแล้วครับหมุนหมุน โคตรเฟี้ยวอ่ะทำเองแม่งสุดยอด
นี่ดูมอเตอร์ไม่ได้ธรรมดา
ดูดิเจดู เหมือนแม่งจะบินแล้วอ่ะ นี่ครับคนบังคับอ๋อ สุดยอด จะบินอยู่แล้วแค่
อืม
ทำเป็นเครื่องบินได้เลยนะ
อืม
อ๋อยังไงลอยเลย อุ้ย
โอ้
<laughs>
แรงเกินเหินไปติดนู่นแล้ว
อะไรช่วย ทำไงดีอย่างนี้
กระโดดขึ้น
เครื่องจะช็อตป่ะพี่ยุทธ
เดินไป เรือล่ม
<laughs>
เรือล่มในหนอง
โคตรแรง
ไกลด้วยดู
เอามาให้ไปเขี่ยออกโอเคขอบคุณมาก
ไกล
ครับ ลงเข้าไป
น้องเป็น
ลงเข้าไป
กูถ้ากูทำได้ประมาณนี้ประมาณ7 ปีกว่าทำได้ ของเขา2 วันทำได้
เหี้ยเสียวตกน้ำชิบหายเลยครับ ตุ้ม
บีบีเลยไม่ใช่นี่หว่า ใช่ป่ะ เอบี
จีไลท์ จีลิปแหวง
มาเถอะ
โอ้แต่แม่งสุดยอดอะ
เขาทำเป็นกล่องเลยก็เอาแผงวงจร
ทำ ขนาดเขาทำเองนี่ไหนเหี้ย
เขาแบบวงจรปิดไว้นะ
แรงกว่าซื้ออีก
เขาเอา นี่ปิดไว้พลาสติกเข้ามาปิดนะเรียบร้อยตัดพังแล้ว
เฮ้ยแต่แม่งโคตรแรงอ่ะแม่ง
เก่ง
เหมือนจะบินอ่ะวุ่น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 
ถ้ากดยาวแบบ ถ้าไปเล่นที่บอกกูอ่ะ